ผู้รับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทบุคคลได้แก่ พระพรหมวชิราธิบดี พีสุชาโต อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร อายุ 93 ปี พรรษา 74 พระมหาเถระผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา สร้างคุณูปการต่องานพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง ท่านปฏิบัติศาสนกิจสำคัญมากมายอาทิ งานปกครองดูแลวัดมหาธาตุ พระอารามหลวงชั้นเอกที่มีความเก่าแก่ถึง 338 ปี และเป็นวัดที่มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาอยู่จำนวนมาก ท่านสนับสนุนส่งเสริมการเรียนพระปริยัติและการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเคยปฏิบัติหน้าที่ด้านงานพระธรรมทูตสายต่างประเทศณประเทศอังกฤษ และเป็นผู้อำนวยการใหญ่กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์งานด้านการศึกษาตั้งแต่ปี 2549 จวบจนปัจจุบันเป็นเวลา 18 ปี ที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย